สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft นะครับ Scarlett เจอกับ Zest ครับผมอยู่กับผม Pingac ครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะครับผม โอเค เป็นซีรีส์แบบ Best of Five นะฮะ Scarlett หนึ่งเกมครับ Zest ออกนำอยู่สองต่อหนึ่งเกมครับ โอเค ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมยังไงเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมนะฮะก็อุดหนุนไก่ทอดผมได้ครับ search ง่ายๆ ฝ่อกี่ไก่ทอดผมลงไว้ให้ใน description แล้วครับ ขอบคุณมากๆครับผมที่สนับสนุนกัน โอเค Scarlett Red Zerg ครับมุมขวาบนของแผนที่ Zest Blue Protoss ซ้ายล่างของแผนที่เมื่อสักครู่นะครับผม รายละเอียดหลักๆสามเกมที่ผ่านมา คู่เนี่ยเป็นคู่ที่ชอบเปิดหน้าแลกกันมากๆเลยครับ ก็คือวิ่งใส่กันอย่างเดียวฮะเกมป้องกัน ไม่ค่อยมีป้องกันบ้างนิดหน่อยครับเป็นป้องกันจังหวะ harass แต่พอ army หลักมาแล้วก็จะวิ่งใส่กันตลอดเลยครับผมแต่ก็เป็น Zest เนี่ยที่เปิดหน้าชนะไปฮะสองเกมหลังสุดแต่เกมแรกอะ Scarlett อะเปิดได้ดีกว่าแล้วก็ปิดเกมได้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวมารอดูในเกมที่สี่นี้ฮะใน map อย่าง Atmosphere แอล อี ครับ ก็จะเป็นการ expand ไปในระนาบด้านข้างครับผมแบบ Y ฮะซ้ายขวาซ้ายขวา จริงๆทางฝั่ง Zest เนี่ยจะ expand ไปที่ขวาล่างครับผมตึ๊ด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 อ่า Scarlett ก็จะเป็นซ้ายบนครับผม ก็หนึ่งแก๊สหนึ่ง pool ครับยัง basic อยู่นะ อืม safe safe อยู่ ต้องแก้ปัญหาความใจร้อนนะ <laughs> Scarlett ผมดูเองผมยังรู้สึกสองเกมค่อนข้างแบบเหมือนเปิดไพ่แรกอะครับ แต่ไพ่ที่ตัวเองมีดันยังไม่พอไง Zest เขาไพ่ดีกว่าเร็วกว่าครับผม เออ unit อัด unit ไปบุกอาจจะน้อยกว่าฮะแต่เล่นที่จุดตายครับผมก็คือแนว Mineral Line Zest ทั้งสองรอบเลยนะ ตัด income หนักๆได้ครับ กับการ Scarlett ต้องไปเสียเวลาในการระเบิด wall เพราะเจอ เจอ Zerg อะยังไงผู้เล่นส่วนใหญ่เขา wall อยู่แล้วครับ wall ด้วย base ถ้า Protoss ก็จะ wall ด้วยพวก gate อ่า พวก warp gate พวก Cybernetic Core อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องไปเสียเวลาระเบิด wall เขา แล้วเป็น Ravager ด้วยไง ไม่ใช่ Baneling อะ Baneling จากทรัพยากรแล้วก็ damage ที่ทำ wall มันก็จะคุ้มค่ากว่าครับพอเป็น Ravager มันก็อาศัยเวลานิดนึงครับ แล้วก็ Zest เลือกมาเป็น Stargate อ่า อีกแล้ว โอเค Warp Gate Adept ก็พื้นๆฮะเขาเรียกว่า unit basic อยู่แล้วในช่วงต้นเกมเขาออกมากัน base ไว้ก่อน แล้วก็เริ่มวาง wall ครับ ปิดบ้าน สิ่งที่ควรทำนะฮะ เวลาเจอ Zerg Speedling ครับ ก็คือยังยังดูอยู่ว่าจะไป way ไหนนะ Roach Roach ยังไม่มาครับ Roach Den โอ้เลือกหยิบมาเป็น Void Ray แทนนะ ไม่ได้หยิบ Oracle ครับผม ไม่เข็ด เกมหนึ่งที่เขาพลาดไปก็นี่แหละฮะ tech สองอา tech แรกเนี่ย ที่เป็นของ tech อะเลือก Void Ray นี่แหละครับ แล้วมันมันอืดๆไปนิดนึง จบไม่ลง โอเค หลัง Void Ray ก็เป็น Oracle โอเค หลัง Void Ray ก็เป็น Oracle แต่ Void Ray มาแล้วหนึ่งลำ ถ้าเอามากันก็โอเคนะ หรือจะเอามาบุกอีก หรือเอามาไล่เคลียร์ Overlord ก็ได้อะ แต่จังหวะนี้ Speedling มาแล้ว และ Speedling เห็น Void Ray แล้วครับ Scarlett ได้ข้อมูลไปแล้ว ขอ probe สักตัวนะ ได้ไหมได้ครับ แต่เสีย Speedling ไปสามครับ อืม ไม่คุ้มครับผม แต่ก็ถือตัด income ได้ไปนิดนึงอะตัดจังหวะ income โอเค แต่ Oracle ของ Zest มาแล้ว แต่จังหวะนี้ก็มี Queen นะ ดักอยู่ครับ โอ้โห รอบนี้ Scarlett เน้นป้องกันพอสมควรแต่ก็ได้โดรนไปถึงสามตัว Spore Crawler ยังไม่ขึ้นนะฮะ ยังม็อบอยู่เลย ขึ้นไม่ทัน แล้วกำลังจะส่ง Void Ray มาอีกครับ mass Void Ray ขึ้นมานะ แล้วก็สร้าง Stargate เพิ่มด้วย เน้นไปที่ Air Unit เลยครับ น่าจะมอง map map ค่อนข้างไกล อ่า มี Xel'Naga ให้เปิด map ครับ ไม่ยอมฮะ มุมมองคือสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ ใน map ใหญ่ๆ แบบนี้ อ่า Roach Warren นะ เออ ผมก็ Roach Den อยู่ตั้งนาน Warren Warren เรียกอะรัง Roach รัง Roach อ่า ก็นั่นแหละครับธุรกิจเป็น Roach อีกรอบหนึ่ง hatch ที่สี่มาแล้ว คือ map ใหญ่เนี่ย ต้องเล่น eco หนักๆเลยครับ Scarlett และดูความใจเย็นของเธอมากกว่าฮะ ดูใจร้อนไปนิดนึงครับ เกมสองเกมสามครับ Zest ก็เลย เลือดเย็นเนี่ย ก็เชือดเลย <laughs> เรียกว่าเชือดอย่างเลือดเย็น Void Ray สี่ลำ พยายามคุม map ครับ Zest Overlord ไหมเออก็ต้องเก็บ Overlord ดีๆแล้วครับ ถ้าเห็น Void Ray เยอะอย่างนี้เรียบร้อยเลยฮะ เสียไป หนึ่งร้อย resource นั่นแหละครับ Overlord หนึ่งตัว อ่าไอเดียของ Zest ก็น่าจะเอา Void Ray มา control map ก่อนละครับผมไม่ให้เขา expand เพลินนะ ทางฝั่ง Scarlett ก็ต้องเอา Queen ครับ มา protect แล้วก็ขยาย creep Zerg ออกไปอู้เจอ stun นะ เจอ stun แนว mineral line ครับ จาก unit อย่าง Oracle ตัด income ไปได้จังหวะหนึ่งอู้ army army Zest เยอะกว่าด้วยอะรอบนี้ Scarlett เน้นเกมยาวเลยว่ะ เออ ลง eco รัวๆเลยครับ ไม่ได้เน้น army ปกติอะ Zerg กับ army เขาจะนำ Protoss นะ ด้วยปริมาณไง แต่กลับกันตอนนี้หกนาทีกำลังเข้าสู่นาทีที่เจ็ดอะเป็น Zest อะ army เยอะกว่าครับผม อย่าง Void Ray แปดลำมา Adept สองแล้วก็ Oracle หนึ่ง ซึ่งทางฝั่ง Scarlett เน้นไปที่ Queen แค่แปดตัวเองแล้ว army หลักเขายังไม่มีเลยนะ เนี่ยโดรนล้วนๆเลยอัดโดรน แล้วก็ลง eco วาง base Zergling มีเพียงแค่หกครับ อ่า Queen ขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดตัวแล้ว เอามากันอ้าวได้ Oracle ไปถือว่าโอเคครับ จังหวะนี้ Mass มาเป็น Warp Prism แล้วก็ Void Ray อีกสามเลยเหรอ โอ้โห เน้น air unit เต็ม steam เลยวะนี่ Overseer มา เห็นแล้วฮะ เห็นแล้วครับ warp gate เยอะขนาดนี้ว่าต้องโดนอะไรก็น่าจะต้องแลกชีวิตไปฮะ แลกกับ information ที่ได้มาครับ Scarlett เนี่ยเน้น eco จัดๆเลย expand ห้า hatch ไปแล้ว เจอเกมยาวเลยครับ ดึงมาเกมยาวครับ มาสู้กันไกลๆหน่อยครับ Void Ray มาจังหวะนี้ทัพหลักของทางฝั่ง Zest ครับไหลเข้ามา Queen รอต้อนรับอยู่ไม่ไหวฮะ มี Spore Crawler ด้วยครับ แล้ว Queen พยายามฮิวสู้ฮะแหมไม่ทัน แล้วก็ force field มาจังหวะนี้ มี sentry ค้ำหลังมาให้ครับ พยายามจะลองบุกดูครับ ว่าเข้าไหวหรือเปล่า Ravager มาแถวสองแล้ว แล้วก็ Roach มาด้วย Roach เคลียร์แนวล่าง Ravager พยายามจะอัดแนวบน ต้องไขหลบดีๆฮะ Void Ray แล้วก็โฟกัสไปเป็น single target single target ครับ โอเค จังหวะนี้ Zest เจ็บนะ ดูจาก supply ฮะ Zest เจ็บครับผม Unit loss เซตพุ่งเลย บุกไม่เข้าครับ เจ็บเองครับ ต่อยกำแพงไป มาดูว่าจะสวนเลยไหม ไม่นะ <laughs> ยังยัง เกมสามนี่คือ Scarlett สวนครับ แต่พังเองฮะ เขาก็ไม่กันเหมือนกันครับเซก็สวนคืน แต่รอบนี้เลือกใจเย็นแล้ว แล้วก็กำลังจะออก carrier มาสามลำ แต่ Scarlett ก็รอรับด้วย Infestor แล้วก็แปด Corruptor ครับ พอได้ข้อมูลมาแล้วน่าจะหนักไปที่ Air Unit แล้วฮะ โอ้ ได้ Queen อีก ยิงหนืดมาเรียบร้อยครับ เก็บตก Void Ray ไปแล้วก็มาอัดกันที่หน้าบ้านเป็น Roach กับ Ravager Void Ray ก็ต้องน่าจะรีบกลับมากันแล้วหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ Pylon นะ ว่า warp in มากลับก่อนหรือเปล่าครับ Scarlett กลับแล้วฮะ จับคนตกรถครับ Roach กลุ่มนี้น่าจะไม่รอดแล้ว เลยดึงไปอีกทางหนึ่งครับ ให้ Ravager กลุ่มใหญ่ได้กลับก่อนนะ เสีย Overseer ไป อืม โอเค เข้า creep Zerg แล้วก็เดินไวหน่อยครับ เพิ่มความได้เปรียบฮะ ก็อย่าลืมครับ เอา Queen เพิ่ม creep Zerg ให้คืบคลานไปเรื่อยๆครับ สร้างความได้เปรียบในเรื่องของ mobility ของ Zerg ครับผม เปิด map ด้วยนะ เออ คือ map control ครับ มาแล้วครับผม ตัว control Air Unit ของทางฝั่ง Scarlett ฮะ ก็ได้เป็น Viper กับ Corruptor แต่จังหวะนี้ Void Ray ก็ไถเข้ามา สู้ใน creep Zerg ก็จะเหนื่อยนะ ก็เลยต้องไหลทำลาย creep tumor ออกไปก่อนครับ โอ้โห แล้วเจอกระชากมาสี่ลำหายหมดครับ Scarlett เดือดมาก จังหวะนี้ แล้วก็เรียก warp in Zealot มาได้ด้วยครับ แล้วก็มาได้ฐาน Expand ด้านบนไปอีก เริ่มกดดันใส่แล้วครับ Scarlett เกมนี้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวฮะ ถึง supply จะยังสูสีกันอยู่ครับ แต่ map control เริ่มดูดุกว่าอย่างเห็นได้ชัด Infest ฮะ เป็นตัว Crowd Control ที่ดีมากๆครับ มีทั้ง slow มีทั้งพิษ แต่ตัวเขาจะ Attack ไม่ได้นะ เป็น Crowd Control ล้วนๆเลยครับ ตัว ซี ซี นั่นเอง แล้วก็ให้พวกนี้ฮะ พวกให้พวก Roach Ravager เนี่ย ตัวทำ damage ครับ เอา Void Ray มากันสามลำ ยังไม่มีตัว Air Unit นะ ต้องอาศัย อ่า อู้ Corruptor โอ้ มี Carrier มา เห็น Carrier แล้วครับ Scarlett ถอยก่อน ของแพง อู้ ได้ Archon ไปนะเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็ดึงเข้ามาสู้ครับ แล้วเนี่ยมีปลาพิษปลา slow เห็นไหมฮะ แล้ว damage มันจะโดน โดนเป็นแบบ เอ โอ อี ครับ มีส่ง Zealot เข้ามาป่วนฮะ แต่ก็มีทางฝั่ง Spine Crawler ครับ คอยกันอยู่แล้วก็มี Baneling ด้วย รวมถึง Zergling แล้วก็ Roach ฮะเคลียร์แป๊บเดียว พื้นที่ว่างๆนี้ชอบเลย พยายามจะเอา air unit ฮะ ดันคืนมาบ้างครับ เจอปา slow ไป Infest แล้วก็ Queen heal ให้นะ อันนี้เป็น Queen heal ให้ฮะ แต่ก็ไม่ทันครับผม damage ล้นๆเลยครับ เพราะ Infest ก็ไม่ใช่ unit ที่ถึกอะไรด้วย แล้วก็ warp in มาต่อครับ Zest พยายามจะกดดันคืนบ้างเหมือนกัน Scarlett ก็ตกเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วฮะ ไหลมาที่ base expand จังหวะนี้ อ่าครับ ต้องมาดูจังหวะ Viper Corruptor เนี่ยครับ แล้วก็ปา slow หนืดไป แล้วก็พยายามจะ warp in เข้ามาบวกฮะ พยายามจะซัดตรง carrier ครับ ลำต่อลำ ลำต่อลำไปเรื่อยๆ ลำต่อลำไปเรื่อยๆ ลำต่อลำไปเรื่อยๆครับ supply drop ยับยับครับผม แล้วก็ Scarlett ครับ mass ทางฝั่ง Corruptor มาอัดรัวๆ พยายามจะเก็บให้หมด แล้วก็เรียบร้อยครับผม กันได้สวยมากเลยครับ Scarlett supply drop ยับครับ Zest เจ็บ เจ็บเลย ต่อยกำแพงไปอีกรอบหนึ่ง resource loss ไหลไปที่ สองหมื่นหนึ่ง ครับ ถึงเงินจะลอยก็จริงนะ แต่ Scarlett น่าจะฉวยโอกาสแล้วแหละ ต้องฉวยโอกาสแล้วครับ นี่ฮะ อาศัย Corruptor ครับ เรียบร้อย ได้ไปหนึ่ง Nexus แล้วก็ม็อบ โอ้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 พยายามจะกันนะ พยายามจะกัน morph Baneling ไหมใช่ครับ ต้อง morph Baneling มาระเบิด wall ครับ ถ้าจะบุก แล้ว Mothership มา แตกก็ผมอย่างไวฮะ มาพก Overseer มาด้วย เริ่มบุกคืนครับผม แล้ว Zest supply สู้ไม่ได้ฮะ army น้อยกว่าเยอะมากๆครับ มาดูว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ Protoss โอ้ยถึงตัว Baneling อือหือ เรียบร้อยหมดแล้ว วอยเลไม่เหลือครับ มาเฟียเจอมาเยอะฮะรอบนี้ครับ คือจะมา mass สู้ Zerg ที่ eco พร้อมๆแบบเนี้ยเรียกว่าเหนื่อยมากครับผม ต้องดูแล้วล่ะว่า Scarlett จะจะเข้ายังไง จะบุกยังไงฮะ ตอนเนี้ยคุมเกมแล้ว จากจังหวะตบ carrier ชุดเมื่อกี้ไปครับ คือเรียกได้ว่าชิวๆเลยเออ เอาชิวจริงนะ โอ้โห แล้วก็มาแล้วครับ เป็น Broodlord ฮะ เห็นแล้วกำลัง morph Broodlord ขึ้นมาอยู่ ปา slow ไป แล้วก็เอา Roach มาไล่เก็บคนตกรถ แล้ว Broodlord มาแล้วครับผม จี จี เลยครับ Zest เห็น Broodlord ก็ยังไม่จบมาซีรีส์คู่นี้ Scarlett ตีมาเป็นสองต่อสองเกมครับ ต้องไปดีการถึงเกมห้าครับผม รายละเอียดก็จุดพลิกก็คือ Zest นั่นบุกไปแล้วเหมือนเจอ Scarlett สวนได้ครับ คือทัพนั้นเขาลงทุนไปเยอะมากนะ unit อย่าง Carrier อย่าง Void Ray คือเขาเรียกว่าของแพงมากๆเลยครับ แต่ทางฝั่ง Scarlett กันได้ด้วย Corruptor แล้วก็ Infest ฮะเออไล่ยิงไป Single Target Single Target Single Target ไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่จุดนั้นมาแล้วก็สุดยาว สุดยาวๆเลย supply ไม่ขึ้นเลยครับ โอเค แล้วก็ปิดได้สวยครับ ปิดอย่าง Broodlord พอเห็น Broodlord ปุ๊บเซก็ จี จี call มาเลย เดี๋ยวรอชมกันต่อในเกมห้าครับผม